คืนนี้น่าจะทั้งคืนครับผม
ใจ อีเกียมน้อยแลนเข้ากองไฟ สิสู้จังใดก็บ่มีหวัง
ลองง้อเขาป่ะ โอ้
ก็สมควรแล้วที่ ฮักของอ้ายต้องพัง
น่าสงสารจังเลย
ลอดลมลอดตายจึงยังจังบ่บักหัวใจ ก็สมควรแล้วที่
พี่ไป ลองง้อเจ้านี่
อ้ายต้องเจ็บหัวใจ
เฮ้ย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 
เกี่ยมหน่อยแลนเข้ากองไฟ
ไปแล้ว ไปแล้ว
สิสู้จังได้
เฮ้ย
ประตูซ้ำ
ปิดแล้ว
จบแล้วกู กูสามารถนั่งเอาฟิว
โอ้ย ว่ากล้าเข้าบ้านครับผมรีบตวนครับ ชีวิต ไป ไป เข้าบ้านเขา เขาเศร้าเครียดอะละ เดี๋ยวเราก็เศร้าเครียด
บ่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  สาทำจอลูกโป่งสิก็เครียดคัก
มันหนาวดิ มันหนาว เจ้าอย่ามานั่งยังไง
ไอ้ไม่นอนไกลเก็บหรอก
จะนอนเขาเขาเจ้าก็แล่นเข้าห้องเลย เราอยู่ในห้องแล้ว แล่นเข้าห้องไปของมันเลย
เซ็งเซ็งเซ็งครับสาจอลูกโป่งสิก็เครียด
เข้าไป เอ้ยเครียดมือเดียว นี่มื้อนี้นอนก็จบละ ไป มันหนาว นอนบ้านเฮาหน่อยจะไปไสดอก โอ้ สภาพรีตัว อาบน้ำก่อน ไปอาบน้ำก่อน มา มามามา เข้าบ้าน เข้าบ้าน เออ โอเค มา
เอาพูดเหรอ
เอาไอ้นุก เจ้าคือพวกเขามา
คุณรู้ป่ะถามกูเนี่ย
จักแล้วเขาบอกว่า มามาออกกูข่อยก็มากับเขาแล้ว
เขาตรงไหน
ไหนพี่ไปบอกเราดู
ทางเขาซื่อๆก็หาบ่พ้อ
มึงก็เขียนให้กูเราก็เรียกอยู่นี่เขาตรงไหน
ก็ไปบอกทางเขาที่ละออฟ
เอ้า
เอาเขาทางไหน
กะย่างน้ำกวนพี่ไปมาพี่ไปทางไหน
ทางบักใหญ่คู่บักใหญ่
ไปไหนล่ะ
ไปปีนของเขาไปดิ
เขาทางไหน
เฮ้ย
เขาทางทางหน้าเออไปไป
คุณ
โอ้ ใช่ล่ะ มามา ช่วงนี้โอ๊ตเอาได้เออ อ่าดีเยี่ยม ดี ดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยเครียดนี่เลยนะนี่ ทำไม
เอาเอาเอามามานั่งมานั่งพี่โอเคตอนนี้ผมนั่งคนเดียวแล้วนะฮะ ดีมาก ไอ้นุกเจ้ากินยัง
ไอ้ดิ
อ่า
ไอ้กินไอ้ มันมีพวกข้าวผัดมีหยังวะ
มีอยู่กับผัด
ข้าวข้าวผัดทะเลหยังสินะ
อ่า
กินหยัง สั่งไปบักหลายแล้วไม่ออบ
เอากับกับเพื่อเราอยากกินอย่างอีกเด็
เอาสั่งไปบักหลายแล้วออบ
แต่ก็ตู้ข่อยสั่งไปแล้วไว้เจ้ากินยังบ่
สั่งกินนะสั่งกันนะ
เอาน้ำน้ำโค้กไหม
บ่บ่ก็คือสั่งแล้วล่ะของโคก
เอาสั่งแล้วเนาะ